สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนมวยทุกท่านทุกคนครับ ก็กลับมาเจอเจอกับผมหมอมวยบ้านนอกเช่นเคยครับสำหรับวันนี้ก็มาเจอกันในข้อมูลเพิ่มเติมศึกเจ้ามวยไทยบวกสสมหมาย ประจำวันเสาร์ที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยช่อง สาม เอช ดี ก็ถ่ายทอดสดจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยจังหวัดสมุทรสาคร ตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีไปจนถึงเวลา สิบสี่นาฬิกาโดยประมาณ ทีมงานกลุ่มพลังใหม่โดยหัวเรือใหญ่คุณสมหมายสกุลเมตตา ก็ช่วยกันประกบคู่มวยไว้ตามใบรายการดังนี้ครับ คู่ที่หนึ่งเป็นมวยรอบแชมเปี้ยนม้าบินครั้งที่ สิบสอง รอบน็อกเอาท์รอบตัดเชือก ระหว่างฉลามทองสิทธิ์ฉลามขาว หรือว่าฉลามทองสิงห์มาวิน เจอกับกล้านรงค์พันธ์พินิจที่พิกัด หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปอนด์เท่ากัน คู่ที่สองการิมพีเคแสนชัยมวยไทยยิม เจอกับเพชรขออภัยครับมณีเพชรเกียรติอธิวัฒน์ที่พิกัด หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปอนด์ คู่ที่สามคู่เอกประจำเสาร์นี้ เจ้าอินทรีเกียรติเจริญชัย ใส่กับเพชรชัยนาทโคบานรังสิตหรือว่าเพชรชัยนาทสิทธิ์กำนันเน่ง เจอกันที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ปอนด์ คู่ที่สี่พรสวรรค์เกียรติไพศาลเจอกับนักสู้บ้านแรมบ้าที่พิกัด หนึ่งร้อยหนึ่ง ปอนด์เท่ากันครับ ครับก่อนจะไปฟังทัศนวิจารณ์ศึกเจ้ามวยไทยบวกสอนสมหมายทั้งสี่คู่ก็เช่นเคยครับหมอมวยบ้านนอกก็ขอกำลังใจจาก เอฟ ซี ทุกท่านทุกคน ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ส่วนเซียนมวยท่านใดที่ไม่ค่อยจะมีเวลาเข้าไปลุ้นไปเชียร์มวยรักมวยชอบของตัวเองในเวที หมอมวยก็ขออนุญาตแนะนำมวยพักยก พี เค สองสี่ ช่วยท่านได้ครับ มวยพักยก พี เค สองสี่ ระบบออโต้ได้มาตรฐานบริการดีบริการฉับไวสนใจก็แอดไปที่ ไอ ดี ไลน์ แอท พี เค สองสี่ แอท พี เค สองสี่ จะมีแอดมินคอยให้บริการท่านตลอดเวลา อย่าลืมแจ้งว่าหมอมวยบ้านนอกแนะนำมาจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ไปกันครับทัศนวิจารณ์คู่ที่หนึ่งก็เป็นมวยรอบแชมเปี้ยนม้าบินครั้งที่ สิบสอง รอบน็อกเอาท์คู่นี้ใครชนะได้เข้าไปชิงชนะเลิศกับสิงห์ดำที่ไปยืนรออยู่แล้วนะครับ ระหว่างฉลามทองสิทธิ์ฉลามขาว ฉลามทองสิงห์มาวิน เจอกับกล้าพินิจเอ่อขออภัยกล้านรงค์พันธ์พินิจที่พิกัด หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปอนด์เท่ากัน มาดูที่มุมแดงครับ ฉลามทองอายุ สิบเจ็ด จากสงขลา ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เซนติเมตร น้ำหนักปล่อยๆ ห้าสิบสี่ กิโลกรัม ก็ชกมาแล้วประมาณ ห้าสิบ ครั้ง ซ้อมที่สิงห์มาวินครับ เป็นมวยฝีมืออาวุธครบเครื่องนอกได้ในดี เตะขวาต่อยขวา ตั้งรับจับทาง ดักสาดแข้ง ดักเสียบดักแทง เหลี่ยมจัดจ้าน อาวุธหลากหลายใจเกินร้อย ห้าไฟหลังชนะสามแพ้สอง สามครั้งหลังก็มีแพ้คะแนนเพชรเอก สิทธิ์บิ๊กแจ็คคนรักปทุมที่ทุปติมีดอนเมือง ชนะน็อกยกสี่มิสเตอร์บีนสอบุญมีฤทธิ์ที่ศึกเจ้ามวยไทย ล่าสุดก็ชนะคะแนนทันเทพสจิตประเสริฐที่ศึกเจ้ามวยไทยครับ ส่วนคู่ชกทางด้านมุมน้ำเงินกล้านรงค์พันธ์พินิจอายุสิบหกจากชุมพรส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด น้ำหนักปล่อยๆห้าสิบสามกิโลกรัมก็ชกมาประมาณสี่สิบห้าครั้งซ้อมที่พันพินิจชุมพร ก็เป็นมวยเข่าอาชีพเดินเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาปั้มรัดฟัดตีมีลูกฮึดตลอดปอดใหญ่ปลายแรงกล้าแลกกล้าลุย ห้าไฟหลังก็ชนะสามแพ้สอง สามครั้งหลังก็มีแพ้น็อกยกสามทันเทพสจิตประเสริฐที่ทุปติมิดอนเมือง ชนะคะแนนเพชรเกรียงไกรจิตเมืองนนท์ที่ศึกเจ้ามวยไทย ล่าสุดก็เอาชนะน็อกยกสี่เบอร์หนึ่งสอสละชีพที่ศึกเจ้ามวยไทยครับ ครับคู่นี้ อย่างที่บอกครับก็เป็นมวยรอบแชมเปี้ยนม้าบินครั้งที่สิบสองรอบน็อกเอาท์ใครชนะได้เข้าไปชิงชนะเลิศกับ สิงห์ดำชห้าพยัคฆ์ที่เข้าไปยืนรออยู่แล้วส่วนผู้แพ้ก็ไปชิงที่สามกับกริดเงินครับ ทั้งคู่นี่เคยใช้บริการกันมาเมื่อวันที่ยี่สิบห้าธันวาคมปีหกหกที่ทูปเตมีดอนเมืองในพิกัดหนึ่งร้อยสิบปอนด์ ผลฉลามทองเป็นฝ่ายชนะคะแนนลงมาแบบดุเดือดคู่คี่สูสีครับ วันนี้มาเจอกันในมวยรอบพิกัดหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์ สำหรับตัวผมมองว่าแดงฉลามทอง ฉลามขาว จะอาศัยรูปร่างที่สูงลอยกว่าได้เวทไปปล่อยอีกหนึ่งโลนะครับจะอาศัยเหลี่ยมมวยดักสาดแข้งดักเสียบดักแทงเบียดเอาชนะกล้านรงค์ได้อีกครั้งหนึ่งครับ ได้ทะลุเข้าไปชิงกับสิงห์ดำต่อไป ผมให้แดงฉลามทอง สิทธิ์ฉลามขาวเป็นมวยรักมวยชอบระดับสี่ดาวครับ ต่อคู่ที่สองเลยครับการิมพีเคแสนชัย เจอกับมณีเพชรเกียรติอธิวัฒน์ที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์ มุมแดงการิมพีเคแสนชัยมวยไทยยิมอายุสิบเจ็ดจากกทม ส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดน้ำหนักปล่อยๆห้าสิบสี่กิโลกรัมก็ชกมาประมาณห้าสิบครั้งซ้อมที่พีเคแสนชัยมวยไทยยิม เป็นมวยเข่าเดินเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาปั๊มรัดฟัดตีเหลี่ยมเข่าเก๋าเกม ห้าครั้งหลังชนะสองแพ้สาม สามครั้งหลังก็มีแพ้คะแนนบุสลีสอบุญมีฤทธิ์ที่ศึกเจ้ามวยไทย แพ้คะแนนมิสเตอร์บีนสอบุญมีฤทธิ์ที่ศึกเจ้ามวยไทยล่าสุดแจ้งเกิดไว้เอาชนะคะแนน กักทองพันธมิตรมวยไทยที่ทูปเตมีดอนเมืองครับ ส่วนคู่ชกทางด้านมุมน้ำเงินมณีเพชรเกียรติอธิวัฒน์อายุสิบเก้าจากสตูล ส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรน้ำหนักปล่อยๆห้าสิบสี่กิโลกรัมก็ชกมาประมาณสามสิบสี่ครั้ง ซ้อมที่สบุญมีฤทธิ์ครับเป็นมวยฝีมืออาวุธครบเครื่องนอกได้ในเหนียวแน่นเตะขวาต่อยขวาปั๊มรัดฟัดตีบูดุดันขยันออกอาวุธ แต่ว่าหยุดไปนานครับ ฟอร์มการชกก่อนหยุดไปก็มีแพ้น็อกยกสาม ซุปเปอร์แชมป์วูดดี้ชลบุรีพาลิสซิ่งที่ศึกเจ้ามวยไทยเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมปี หกหก ก็หนึ่งปีกว่าๆล่าสุดกลับมาเข้ากรุงอีกครั้งหนึ่งก็มาชนะน็อกยกสาม เพชรกร เกตเตอร์ยิม ที่ราชดำเนินเมื่อ สิบสี่ สิงหาคม หกเจ็ด ที่ผ่านมานี่เองนะครับ ครับรูปเกมที่น่าจะเป็น การิมพีเคแสนชัยอายุ สิบเจ็ด เป็นรุ่นน้อง สอง ปีเหลี่ยมเข่าเก๋าเกม ส่วนน้ำเงินมณีเพชรเกียรติอธิวัฒน์ ฝีมือครบเครื่อง ทั้งคู่นี่รูปร่างปากหัวตัวเท่าครับ ทรงมวยนอกได้ในดีทั้งคู่นะครับแพ้ชนะวัดกันที่แรงปลายครับคู่นี้ ส่วนตัวผมมองว่าการิมพีเคแสนชัยครับร่างกายดีกว่าเพราะว่าชกประจำสม่ำเสมอกว่านั่นเองนะครับจะเบียดเอาชนะมณีเพชรได้ท้ายๆครับ คู่นี้ผมให้แดงการิมพีเคแสนชัยเป็นมวยรักมวยชอบระดับสามดาวครับ ต่อที่คู่ที่สามซึ่งเป็นคู่เอกประจำเสาร์นี้ครับ เจ้าอินทรีเกียรติเจริญชัยใส่กับเพชรชัยนาทโคบาลรังสิตเพชรชัยนาทศิษย์กำนันเน่ง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์ มุมแดงเจ้าอินทรีอายุ ยี่สิบหก จากสตูลส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ เซนติเมตรน้ำหนักปล่อยๆ หกสิบ กิโลกรัม ก็ชกมาประมาณร้อยครั้งซ้อมที่พีเคแสนชัย เป็นมวยเข่าอาชีพเดินเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาปั้มรัดฟันตีบูดุดันตลอดฟอร์ดใหญ่ปลายแรง ห้าครั้งหลังชนะสองแพ้สาม สามครั้งหลังก็มีแพ้คะแนนไม้สังคำสอยิ่งเจริญกันช่างที่รายการวันลุมพินี ชนะคะแนนรักชุมพรท่าแซยาสัตว์ที่ศึกเจ้ามวยไทย ล่าสุดพลาดท่าแพ้คะแนนยอดศิลาชห้าพยัคฆ์ที่ราชดำเนินครับ ส่วนน้ำเงินเพชรชัยนาทโคบาลรังสิตเพชรชัยนาทศิษย์กำนันเนง อายุ ยี่สิบเจ็ด จากสุรินทร์ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตร น้ำหนักปล่อยๆ ห้าสิบแปด กิโลกรัมก็ชกมาประมาณร้อยครั้งซ้อมที่สสมหมายบางกะปิ เป็นมวยเข่าผสมฝีมือครับตั้งรับจับทางได้เดินเป็นเก๋าเกมเหลี่ยมเชิงดีอาวุธเยอะ ห้าไฟหลังชนะสามแพ้สอง สามครั้งหลังก็มีแพ้น็อกยกสองซันเดย์บูมเด็กเซียนที่วันลุมพินี ชนะคะแนนเพชรวานอนบอลมหาชัยที่ราชดำเนิน ล่าสุดชนะน็อกยกสามบิลาดินแสงมรกตที่ศึกมวยดีวิถีไทยครับครับสำหรับรูปเกมที่น่าจะเป็นคู่นี้ แดงเจ้าอินทรีเกียรติเจริญชัยอายุ ยี่สิบหก เป็นรุ่นน้องหนึ่งปีเสียเปรียบรูปร่างแต่ว่าได้เวทปล่อยๆมากกว่าสองโล น้ำเงินเพชรชัยนาทโคบาลรังสิตฝีมือครบเครื่องอาวุธเยอะศอกคมได้สูงได้ลอยนิดๆคู่นี้เก๋าเจอเก๋านอกกับใน ต้นๆน้ำเงินเพชรชัยนาทโคบาลรังสิตน่าจะทำได้ดีกว่าเพราะว่าเก่งวงนอก ส่วนแดงเจ้าอินทรีถ้าจะชนะนี่ต้องลงทุนเดินเปิดเกมแต่ต้นๆปั๊มรัดพัดตี ให้คู่ชกนี้แผ่วปลายให้ได้นะครับแต่ส่วนตัวผมมองว่าเพชรชัยนาทจะอาศัยกระดูกมวยเหลี่ยมมวยดักสัตว์แข้งดักถีบดักแทง เบียดเอาชนะเจ้าอินทรีได้ท้ายๆครับ คู่นี้ผมให้น้ำเงิน เพชรชัยนาทโคบาลรังสิตเป็นมวยรักมวยชอบระดับหนึ่งดาวครับ มาถึงคู่ที่สี่หลังคู่เอกครับพรสวรรค์เกียรติไพศาลเจอกับนักสู้บ้านแรมบ้าที่พิกัดหนึ่งร้อยหนึ่งปอนด์เท่ากัน มุมแดงพรสวรรค์อายุสิบสี่จากตรังส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดเซนติเมตรน้ำหนักปล่อยๆสี่สิบเจ็ดกิโลกรัม ก็ชกมาประมาณสามสิบครั้งซ้อมที่โรงเรียนกีฬาตรังจังหวัดตรังครับ ก็เป็นมวยซ้าย อาวุธครบเครื่องครับนอกได้ในดี ประเภทหลากหลายใจเกินร้อยแต่ว่านานๆชกที สามครั้งหลังก็มีแพ้คะแนนเพชรนาคาลูกเจ้าพ่อ ขออภัยครับลูกเจ้าแม่สายวรีที่ทุบเตมีดอนเมือง ชนะคะแนนคิวทองกอการลวกที่ดอนเมือง ล่าสุดก็เอาชนะคะแนนสุดสาครปอเพชรไข่แก้วศึกเจ้ามวยไทยครับ เมื่อวันที่สามเมษายนปีหกเจ็ดที่ผ่านมา ก็พักไปประมาณเกือบเกือบห้าเดือนครับ ส่วนน้ำเงินนักสู้บ้านแรมบ้าอายุสิบสี่จากชลบุรีส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดน้ำหนักปล่อยๆสี่สิบเก้ากิโลกรัมก็ชกมาประมาณหกสิบครั้ง ซ้อมที่บ้านแรมบ้าพัทยาชลบุรี เป็นมวยบู๊เดินเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดถนัดขวาบู๊ดุดันตลอดปอดใหญ่ปลายแรง ฟอร์มสามครั้งหลังก็มีชนะคะแนนสแกเงินสิทธิ์อาจารย์ต่ายที่ศึกเจ้ามวยไทย ชนะคะแนนจงอางดำสิงห์มาวินที่ทูปเตมีดอนเมือง ล่าสุดพลาดท่าแพ้คะแนนสแกเงินสิทธิ์อาจารย์ต่ายที่ทูปเตมีดอนเมืองเมื่อยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมปีหกเจ็ดที่ผ่านมา ก็พักไปประมาณสามเดือนกว่าๆครับ ครับทั้งคู่นี่อายุสิบสี่ปีเท่ากัน แดงพรสวรรค์เกียรติไพศาลเป็นมวยซ้ายเปิดเกม น้ำเงินนักสู้บ้านแรมบ้าเป็นมวยขวาได้สูงได้ลอยน้ำหนักปล่อยๆมากกว่าสองโลครับ สำหรับตัวผมมองว่าต้นๆน่าจะคู่ขี้สูสีแต่ปลายๆนักสู้บ้านแรมบ้าจะอาศัยกระดูกมวยแล้วก็ร่างกายที่ดีกว่าเดินบทเดินเบียดเร่งเครื่องแซงเอาชนะได้ท้ายๆครับ ผมให้น้ำเงินครับนักสู้บ้านแรมบ้าเป็นมวยรักมวยชอบระดับสองดาวครับ ครับก็จบทัศนวิจารณ์ศึกเจ้ามวยไทยทั้งสี่คู่นะครับก่อนจะไปดูสรุปมวยรักมวยชอบหมอมวยก็ขอโอกาสแนะนำมวยพักยก พี เค สองสี่ ครับ มวยพักยก พี เค สองสี่ ระบบออโต้ได้มาตรฐานบริการดีบริการฉับไว สนใจก็แอดไปที่ ไอ ดี ไลน์ แอท พี เค สองสี่ แอท พี เค สองสี่ จะมีแอดมินคอยให้บริการท่านตลอดเวลา อย่าลืมแจ้งว่าหมอมวยบ้านนอกแนะนำมาจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ครับก็มาถึงสรุปมวยรักมวยชอบศึกเจ้ามวยไทยประจำเสาร์นี้ครับ คู่ที่หนึ่งให้แดงครับฉลามทองสิทธิ์ฉลามขาวเป็นมวยรักมวยชอบระดับสี่ดาว เหลี่ยมมวย ไอ คิว มวยดีกว่าครับ คู่ที่สองก็ให้แดงการิมพีเคแสนชัยมวยไทยยิมเป็นมวยรักมวยชอบระดับสามดาว เข่าแรงแซงปลายปลาย คู่ที่สามให้น้ำเงินเพชรชัยนาทโคบาลรังสิตเป็นมวยรักมวยชอบระดับหนึ่งดาว เก๋าเจอเก๋าหนักแรงกว่า คู่ที่สี่ให้น้ำเงินนักสู้บ้านแรมบ้าเป็นมวยรักมวยชอบระดับสองดาว สดบทเก๋าเอาอยู่ครับ ครับข้อมูลเพิ่มเติมทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงทัศนวิจารณ์เบื้องต้นเท่านั้นผลการวิจารณ์อาจจะมีผิดบ้างถูกบ้างนะครับถ้าเห็นด้วยก็ตามกันไปครับแต่ถ้าเห็นต่างก็สวนได้เลยไม่ว่ากันครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับโชคดีครับสวัสดีครับ